ได้เลิกออกแล้วนะครับ หลังจากแบตเตอรี่ไม่มีไฟ มาตั้งแต่ตี 5ตอนนี้ 7 โมงเช้าแล้ว ก็
กุ้งเป็น
โอเคกุ้งเป็นก็ยังเป็นอยู่นะแต่ว่าไปเป็นอยู่ในทะเลแล้วไม่มีอยู่ในห้องขังเหยื่อแล้วนะ
ไปหมดแล้ว
ห้องขังเหยื่อมันน่าจะรั่ว <laughs> มันก็น่าจะเซ็ตไม่ถูก
อันนี้คือลูกกุ้งหายหมดแล้ว
ลูกกุ้งหายหมดแล้ว ก็ ไม่รู้ไปไหนแต่ว่าเดี๋ยวจะ trolling ไปก่อนความเร็ว trolling สักเท่าไหร่ดี10ได้ไหม
10ได้
10ได้โอเคเดี๋ยวออก ไปปากล่องเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับ โอเค ถึงหมายแรกแล้ว วันนี้ ทาคามิ ซื้อมาตั้งนานเพิ่งออกงานวันแรก ก็ ลองดูครับลองดู ติดแล้วติดแล้ว ติดไปกันเองนะ ได้ยินเสียงเชื่อไหมครับ โอเคมาดูงานสาวขนกันบ้าง งานถนัดเลยเกิดและเติบโตกับสาวขนเลยว่างั้น มาแล้ว มาแล้วกี่ตัวสาม ตัว ตัวเล็กๆนะครับเก็บไว้ทำเหยื่อเป็น เปิดห้องขังเหยื่อรอกันเลยครับ แต่ว่าทิ้งไม่ลงห้องขังเหยื่อสักตัว เพื่อ ได้ยินเสียงเชื้อไหมติดติด มาอีกแล้วครับ โอ้รอบนี้น่าจะเกิน3ไม่ใช่ลูก โอ้โห หลุดคาตาเลย ตัวใหญ่ด้วย หลุดไป2ตัวพี่ ตัวหนึ่งอะตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง ธรรมดา โอเค ไม่รู้เรียกปลาอะไรนะครับ ผมเรียกนกคุ้ม ดูตัวสิ มันเริ่มเลย นี่นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ข้างเกาะแมว บรรยากาศดีๆแบบนี้ก็ หาชมได้ไม่ง่าย นะครับแล้วก็มาหลบลมด้วยข้างนอกมีลมนิดหน่อย แล้วก็พี่เขาเพิ่งได้ปลาสากขึ้นมา
โอ้ my god
ปลาสากครับปลาสากครับขอซูมเลยครับขอซูมเลยครับ
พระ
โอ้โอ้โห
ตัวใหญ่มาก
โอ้ปล่อยแล้วครับนี่ปล่อยครับ
ปล่อยครับตัวใหญ่ปล่อยครับ
โอเคครับ โอ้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 หรือว่า โอ้กูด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 โอ้กูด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 
อะไรวะ
กูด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 
ดิ้นอย่างเงี้ยเหมือนนกเขาเลย
โอ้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 กุ๊กเก๋า
เก่า
กุ๊กเก๋า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไซส์ขนาดไหนอ่ะ
ฮะ
ไซส์ขนาดไหนอ่ะ สรุปตอนกลับไหมอ่ะหรือว่า ตัวแรก
ไม่สรุปกลับเลยทั้งวัน
เออ
มีโอกาสแก้ตัวอยู่พี่
มันมีเป๋าแบบนี้แสดงว่า ส่งเหยื่อไม่ได้ เพราะไมโครจิกดีกว่าวะ มีขนาดนี้
ใช่ใช่ อืม
ทิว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 
ไปอยู่ในห้องขังเหยื่อครับผม คิดดูอ่ะพี่โตขนาดนั้นผมขังไว้ในห้องขังเหยื่อ ไว้ทำเหยื่อ
เหยื่อปลา
เหยื่อกู้เลยนะพี่ มีเท่าไหร่ใส่ลงเรือหมดแล้วครับผมตอนนี้มีกี่คันกี่คันที่คันทอลิงก็ว่าจะทอลิงแล้วนี่ตอนนี้
กดมาอีกเผื่อหลุด
เออพอจะกดกล้องหลุดทุกทีเลยอะ เปิดทิ้งไปเลยแล้วกัน แช่เลยแล้วกัน แช่เว็บ ฝนเริ่มมาแล้ว ก็ จะหนีไปอยู่ใต้ต้นไม้ก็ไม่มีต้นไม้ อยู่สู้กันไป ลมไม่แรงไม่เป็นไรครับไม่มีคลื่น คิดว่านะ
Run.
ไม่รู้ว่าปลาได้มากไหมนะครับ แต่วันนี้ ลม ได้มากแน่
พูดไม่ออกเลยครับ
Oh no!
ไม่อยากพูดเลย
โอ้ท้องฟ้าสีครามครับผม โอ้ happy happy
My God
โยกเยกไป ชิวๆนะครับขำๆนะครับ
ยังจะกลับอีกเลยครับ
ครับผมขำๆครับผมวัดหลวงครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
สีเรือดูท้องฟ้านี่ ดูดีมาก
ขำครับผมขยับไปไหนไม่ได้ครับผม
เหมือนหนังสยองเอวเลยครับ
ครับผมได้แต่นั่งมองครับ ได้แต่มอง ฮัลโหล